โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับทางช่อง Hero Man Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการยืมเงินเดือนตัวเองมาใช้ก่อนนะครับผมในระหว่างที่เราอาจจะอยู่วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรประมาณนี้ หรือว่าใกล้สิ้นเดือนแล้วเนี่ยเงินไม่พอใช้อาจจะเป็นเพราะเหตุผลค่าทงค่าเทอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกิดเหตุฉุกเฉินโปรแกรมนี้นะครับหรือว่าแอปเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยยืมเงินเดือนของเราเดือนหน้ามาใช้ก่อนได้ครับผมก็ผมพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถใช้ได้จริงนะครับตอนนั้นก็พยายามหาข้อมูลทางพันทิปนะครับว่าแอปนี้มันใช้ได้จริงไหมนะครับหลอกลวงหรือเปล่านะครับก็ผมก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าแอปเนี่ยมันสามารถที่จะยืมเงินได้จริงนะครับผมแล้วก็วิธีการหักเงินของเขาเนี่ยมันมันจะผูกที่บัญชีธนาคารของเราเลยนะครับแล้วก็จะหักแค่ เงินเดือนที่เรายืมมานะครับผมแล้ว ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยนะครับผมเขาจะไม่เขียนเป็นดอกเบี้ยเขาจะเป็นให้ทิปนะครับผมให้ทิปอะไรแบบเนี้ยแค่อ่ามันก็จะมีศูนย์บาทถึงหนึ่งร้อยบาทหรือถ้าวงเงินเพื่อนๆได้มาเยอะอาจจะเป็นอ่าศูนย์บาทถึงสามร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยครับให้เพื่อนเลือกเอานะครับถ้าเพื่อนคิดว่าเอ้ยดอกมันแพงเกินไปนะครับเพื่อนก็ให้เขาห้าสิบบาทต่อในการยืมหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้ถ้าเขายอมรับได้เขาก็จะอนุมัตินะครับก็พูดมายืดยาวเลยเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆเข้าไปที่ Chrome นะครับเพื่อ search หาเจ้าโปรแกรมนี้นะครับผมเนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปหัว หัวเหมือนเหรียญบิตคอย ชนิดหนึ่งนะครับผมชิบะหรือหรืออะไร ซูชิเอ้ไม่ใช่ซูชิชินุอะไรเนี่ยครับผมตัวนี้มันชื่อว่า F I N N Fin App อะไรประมาณนี้นะครับผมคลิกเข้าไป เพื่อนๆก็จะได้อ่า เข้าสมัครนะครับผมก็ก็จะเขาก็จะเปลี่ยนแอป กู้เงินทั่วไปเขาก็จะถามเกี่ยวกับ การเดินบัญชีนะครับ บัญชีใช้ธนาคารอะไรที่ทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับเราก็กรอกข้อมูลไปแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมัน จะ หลอกลวงหรือเปล่าหรือจะหักเงินเราเหมือนที่เป็นข่าวหรือเปล่าเพื่อนๆก็หาข้อมูลก่อนนะครับทาง พันธงพันทิปหรือว่า search เข้า Google ดูก่อนก็ได้ถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจทางช่อง Hero Man Channel เพิ่งจะ มาเจอช่องอะไรแบบนี้นะครับก็ลองศึกษาก่อนหลังจากนั้นพอเพื่อนๆเข้ามานะครับผมหน้าแอปเขาแล้วสมัครได้แล้วมันจะมีเข้าแอปแบบนี้นะครับก็มีรหัสใส่รหัสอะไรของเราก็แล้วแต่นะครับผมหลังจากนั้น มันก็จะมีวงเงินนะครับเบิกเงินล่วงหน้าให้เราคลิกเข้าไปเริ่มต้นเลยที่ผมเบิกครั้งแรกมันจะมีประวัติอยู่นะครับเขาให้แค่แปดร้อยนะครับผมครั้งแรกเลย เนี่ยครับก็มีประวัติว่าเบิกตอนไหนอะไรยังไงหักตอนไหนเห็นไหมครับเบิก กุมภาเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้คือเราจ่ายคืนเขานะครับเขาก็จะหักตอน เอ่อยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามอะไรเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมดูกดให้ดูก่อน เอ๊ะทำไมมันกดไม่ได้เอ่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงข้างล่างนะครับผมชำระเงินคืนแล้วเห็นไหมครับผม ผมมา เบิกเงินเดือนไปใช้ก่อนแปดร้อยแต่เขาเนี่ยผมเนี่ยให้ทิปเขาไปห้าสิบบาท เวลาเขาหักในบัญชีเราเขาก็หักห้าร้อยแปดสิบเนี่ยจ่ายเป๊ะเลยนะครับจ่ายคืนแล้วหลังจากนั้นนะครับพอหลังจากนั้นแล้ววงเงินมันเพิ่มให้นะครับ เขาก็จะบอกอ่าผมเนี่ยว่าอ่า ครั้งต่อไปเนี่ยเบิกได้อีกครั้งเนี่ยวันที่สิบสี่เดือนสามเห็นไหมครับสองศูนย์เนี่ยในวงเงิน สูงสุดขนาดนี้เลยนะครับแต่เราไม่ถ้าเราไม่ใช้เยอะไปกว่านี้แล้วนะครับเราก็เบิกอ่าเช่นเคยก็ได้ครับพันหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งอะไรก็ได้แล้วเราก็ให้ทิปเขา อ่ายี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราอาจให้น้อยเกินวงเงินน้อยเกินไปเขาอาจจะไม่ให้เราผ่านก็ได้นะครับ เอ่อคราวนี้ เจ้าตัวเนี่ยมันช่วยมันถ้าเพื่อนๆนะครับแนะนำอย่างหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆถ้าเบิกเอ่อเยอะอย่างเงี้ย มันเท่ากับเราเบิกเงินเดือนหน้ามาใช้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเบิกเงินอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องคิดให้ดีนะครับว่าเราเบิกมาแล้วเนี่ยเดือนหน้าเราจะพอใช้ไหมเดี๋ยวมันจะเป็น วัฏจักรนะครับกู้ยืมกู้ยืมกู้ยืมอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งแอปดีๆนะครับที่สามารถที่จะช่วยเราได้โดยที่เราไม่ต้องแบกหน้าไปยืมเพื่อนยืมญาติพี่น้องอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะครบ ช่วยให้เราผ่านไปภายในสิ้นเดือนนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปยืมคนอื่นนั่นเองนะครับก็หวังว่าแอปนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถกู้เงินนะครับผมหรือว่ายืมเงินเดือนตัวเองเดือนหน้ามาใช้ได้นะครับ ได้ไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ทำงานนะครับอาจจะพูดติดขัดๆนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเขาเดินมาเจอในเวลางานอาจจะมีเรื่องได้นะครับคราวนี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ